นายกจิตตะเกษมนำผู้บริหารสทมอบถุงยังชีพชุมชนได้รับผลกระทบปัญหาน้ำท่วม นายจิตตะเกษมนิโรธธนรัตน์นายกเทศมนตรีนครนครสวรรค์ พร้อมนายจตุรวิทย์นิโรธธนรัตน์นางสาวภัทราวดีนิโรธ รองนายกเทศมนตรีนครนครสวรรค์และผู้บริหารร่วมกับสทมอบถุงยังชีพชุมชนได้รับผลกระทบปัญหาน้ำท่วมเพิ่มเติมและต่อเนื่องจากการช่วยเหลือบรรเทาทุกข์เบื้องต้น โดยร่วมกันมอบถุงยังชีพให้แก่ประชาชนชุมชน ที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาน้ำท่วมประกอบด้วยชุมชนบางปรองตลาดใหม่ชุมชนซักตะแบกชุมชนสถานีรถไฟปากน้ำโพกอยมชอนตะวันและตลาดใต้รวมจำนวน เก้าร้อยเก้าสิบ ชุด โดยเป็นการมอบในส่วนของสิ่งของยังชีพเป็นครั้งที่สองและต่อเนื่อง จากการช่วยเหลือบรรเทาทุกข์ต่างๆที่ได้ดำเนินการไปก่อนหน้านี้ อาทิการตั้งเต็นท์ที่พักอาศัยกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ หลังการมอบยาป้องกันรักษาโรคที่มากับน้ำติดตั้งระบบประปาสาธารณะชั่วคราวและสุขาชั่วคราวขับเคลื่อนแก้ปัญหาน้ำท่วมพร้อมลงพื้นที่ช่วยเหลือชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนจากน้ำท่วมอย่างเร่งด่วนระดมเจ้าหน้าที่เฝ้าติดตามสถานการณ์น้ำตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง